นี้พูดถึงผ้าไทยหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์แล้วด้วย เกริ่นต่อมาครับก็คือเรื่องของอาหารไทย หลายคนบอกว่าอาหารไทยเนี่ยโด่งดังไปไกลทั่วโลกเลย ล่าสุดครับมีงานที่ต้องบอกว่าน่าภาคภูมิใจจากกระทรวงวัฒนธรรมครับเขามีการประกาศผลการคัดเลือก 1 จังหวัด 1 เมนู เชิดชูอาหารถิ่น รสชาติที่หายไปนะฮะต้องบอกว่างานนี้เนี่ยพอพูดถึงชื่ออาหารบางคนบอกว่าเฮ้ยมันมีอาหารแบบนี้ ชื่อแบบนี้มันยังมีอยู่เหรอเพราะเป็นงานที่บอกรสชาติหายไปแล้ว แต่ว่ากลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ เป็นเหมือนอาหารพื้นถิ่นนะคะเป็นเหมือนอาหารพื้นถิ่นของแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดเลยนะคะก็คือวันที่ 19 สิงหาคมนะคะนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะท่านก็ได้บอกว่าตามที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยร่วมกับ 76 จังหวัดและกรุงเทพมหานครได้มีการดำเนินการคัดเลือกอาหารถิ่นประจำจังหวัดตามโครงการส่งเสริมและพัฒนายกระดับอาหารถิ่นสู่มรดกทางวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ความเป็นไทยนั่นเองนะคะก็คือรสภาษาอังกฤษพี่บอล Thailand Best Local Food รสชาติที่หายไป The Lost Taste แน่พี่บอ่ล2567
นี คือต้องบอกว่ามีความโดดเด่นในแต่ละจังหวัด
ใช่ค่ะ
มีของดีของเด็ดมากมายเลยโดยแต่ละจังหวัดนะฮะก็จะมีเริ่มต้นก่อนเลยคณะกรรมการประจำจังหวัดซึ่งก็จะมีผู้ว่าราชการจังหวัดครับหรือผู้แทนที่เป็นประธานและก็มีการดำเนินการในการคัดเลือกนะครับรวมถึงการเปิดให้พี่น้องประชาชนในจังหวัดนี่แหละร่วมกันโหวต ร่วมกันให้คะแนนร่วมกันโหวตเมนูที่คุณคิดว่าควรได้รับการคัดเลือกในจังหวัดของตนเองพร้อมกันทั่วประเทศเขาเริ่มโหวตกันมาตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 9 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะฮะได้มีการเปิดเผยว่าทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเนี่ยได้มีการคัดเลือกฮะ1 จังหวัด 1 เมนูเชิดชูอาหารถิ่นรสชาติที่หายไปประจำปี 2567 โดยเมนูอาหารที่ประชาชนโหวตนะฮะทั้งหมดนะมีทั้งหมด 563 รายการแบ่งเป็นเมนูอาหารคาว 234 รายการอาหารหวานครับ 184 รายการอาหารว่าง 143 รายการและก็อื่นๆอีก 2 รายการ
ใช่ค่ะโดยในการให้คะแนนครั้งนี้นะคะประชาชนเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการโหวตคัดเลือก
ครับ
ผ่านทางท้องถิ่นหรือว่าสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์ทุกช่องทางเลยซึ่งในแต่ละเมนูก็มีความพิเศษมากๆและก็สะท้อนถึงวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของแต่ละจังหวัดอย่างชัดเจนเดี๋ยววันนี้เราจะมายกตัวอย่างให้คุณผู้ชม่ดูสักนิดหนึ่งตามภาพนี่คือพิธีกรท้องร้องอีกแล้วนะ
ใช ใช่ครับเพราะว่า
อาหารน่ากินทั้งนั้นเลย
แต่ละจังหวัดโดดเด่นมากพี่บอลให้คุณผู้ชมดูนะฮะไล่เรียงกันไปมีทั้งอาหารหวานจากจังหวัดปราจีนบุรีเขาชื่อว่าขนมหน่อไม้ได้รับความสนใจแล้วก็มีการโหวตสูงถึง
ใช่ ค่ะ
22,000 5,945 คะแนนรองลงมาครับ
รองลงมานะคะได้แก่เมนูอาหารหวานคือขนมถังแตกมอนค่ะจากจังหวัดกาญจนบุรีนะคะคะแนนอยู่ที่
อืม
4,660 คะแนนค่ะและเมนูอาหารคาวต่อไปนะคะเป็น
อืม
ปลายอกข้าวบอกค่ะจากจังหวัดกระบี่นะคะได้คะแนนอยู่ที่ 4,259 คะแนนค่ะแล้วก็นอกจากนี้ยังมีเมนูที่น่าสนใจอีกมากมายเลยพี่บอล
ครับ
มีขนมข้าวเหนียวสูตรโบราณจากกรุงเทพมหานครนะคะกะละแมรวงข้าวเม็ดบัวจากจังหวัดปทุมธานียำไก่ผีปู่ย่าจากจังหวัดสุโขทัยค่ะแกงอีเหี่ยวนะคะจากจังหวัดเพชรบูรณ์และแกงคั่วหนามพุงดอหมูย่างจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะข้าวมันตอแม่ปลาจากจังหวัดสตูลน้ำพริกหมูโคราชจากจังหวัดนครราชสีมา
อืม อืม อืม
นมเนียนจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะอันนี้คือแค่ยกตัวอย่างนะ
นี่ คือเยอะมากทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย563 รายการ
ใช
นะฮะก็มีการคัดเลือกมีการโหวตจากพี่น้องประชาชนโครงการนี้นะฮะได้ดำเนินการต่อเนื่องเป็นปีที่
่
2 แล้วนะครับมีการรวบรวมและก็เผยแพร่ข้อมูลนะฮะทั้งทางประวัติศาสตร์ของอาหารไทยวิถีชีวิตที่เชื่อมโยงกับอาหารถิ่นของไทยรวมถึงการต่อยอดภูมิปัญญาในเรื่องของสมุนไพรสรรพคุณทางเลือกนะครับที่สืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นโดยได้รับความร่วมมือจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดและเครือข่ายวัฒนธรรมทั่วประเทศในการคัดสรรเมนูอาหารถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์และก็มีรสชาติโดดเด่นซึ่งก็มีหลายเมนูครับที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยลิ้มลองอีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมพัฒนาอาหารถิ่นให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ยั่งยืนตลอดจนการยกระดับอัตลักษณ์อาหารไทยในเวทีระดับสากลด้วย
ใช่ค่ะและยังเป็นการส่งเสริมนะคะอยากให้เชิญชวนประชาชนทั่วประเทศเลยไปตามรอยและลิ้มรสอาหารถิ่นที่มีความพิเศษจากทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยนะคะโดยคุณผู้ชมสามารถตรวจสอบรายชื่อเมนูอาหารถิ่นพร้อมร้านค้าที่จำหน่ายได้ที่เว็บไซต์กรมส่งเสริมวัฒนธรรมหรือว่า
ครับ
Facebook กรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้เลยค่ะต้องไปตามรอยแล้วแหละ อาหารไทยซอฟต์พาวเวอร์
ใช
นะไป่เที่ยวด้วยไปชิมอาหารด้วย
ใช่ครับแล้วก็ในโอกาสนี้นะฮะทางกระทรวงวัฒนธรรมก็ต้องขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการทุกจังหวัดแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องในทุกภาคส่วนรวมถึงพี่น้องประชาชนนี่แหละนะครับที่ร่วมกันดำเนินการในการคัดเลือกแล้วก็ร่วมโหวตเมนูอาหารถิ่นประจำจังหวัดในครั้งนี้ด้วยนะฮะโดยในครั้งนี้เนี่ยเมนูอาหารถิ่นทั่วประเทศที่ได้รับคัดเลือกเนี่ยก็จะมีมาสาธิตแล้วก็มีให้ลองชิมกันด้วยนะฮะณกรุงเทพมหานครในช่วงกันยายนที่จะถึงนี้แต่ว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยว Better Future ก็จะนำมาเล่าให้ฟังอีก คุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ก็จะได้ไปชิมนี่เมนูอาหารโดดเด่นทั้งนั้นเลยฮะนมเนียนจากจังหวัดสุรินทร์อย่างเงี้ยน้ำพริกหมูโคราชจากจังหวัดนครราชสีมา
ค่ะ อันนี้ก็คือแต่ละอย่างนะเป็นอาหารพื้นถิ่นที่เขาบอก
โดดเด่นนะ
the lost taste คือเป็นรสชาติที่หายไปอยากให้เอานำกลับมาให้ พ่อแม่พี่น้องได้ลิ้มรสกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่นะฮะ